สวัสดีครับ วันนี้มาเยือนช่างเบียร์ครับ
โอ้อยากหัว
ช่างเบียร์กันใส่บริการนี่เลยครับ
โอ้ตายตายเลย
นี่ครับช่างเบียร์บอกว่ารถสตาร์ทบ่ติดครับ เพิ่งแต่ละครับ ติดจังได้เลยครับ ใส่ปลาคอตันครับ
โอ้ตายตายตายอายดิมาดิ
มันเอาไว้ มันเอาไว้
อายเถอะเนาะมาดิ
เอามาส้มเบิ้งเอามาส้มเบิ้ง
คืออายเถอะเนาะบาดนี้โอ้ตายเลย
ใส่ปลาคอตันครับ FC ครับ
จักอีหยังต่อหยังเลยบาดนี้
พอแล้วพอแล้วดึงเลย
โอ
เบิ่งครับเบิ้งสัดๆครับ
้ เอาเด้อนี่โอ
เอ้ยขี่ละเงีย
้ย อายช้างได้บาดนี่
เอาน้ำมันมาล้างมีปะเอาจักหน่อยน้ำต้องอะไรหรอก
มี
มาฮ้อนๆฮ้อนๆออกเนี่ย
อายช้างได้บาดนี้
ก่อนครับเอ้ยอาญาสินเลยครับ
โอ้ยอายช้างได้บาดนี้
นี่ครับ ช่างเบียร์หมดปัญญาแล้วนะ อย่าล้างกันครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ นี่ครับ
โอ้นี่ครับไปข้าวหนึ่งดับดับดับ
ผลงานช่างเบียร์ครับ เอาอย่างเราเติมไปในถังน้ำมันเนี่ย
ฮะ
เอาอย่างเติมในถังน้ำมันเนี่ย
จากเพื่อนตา
ก็มีหอนอันนั้นพุ่นนี่อย่างเราเป็นคนๆอยู่นี่
ฮะ เอาละอ้ายละเฮ้ยอ้ายละละ
เป้โอ้ย
ใช่ โอ
เรื่องเลย้ แอดลาดเลย ว่า
อิหยัง อิหยังวะตา
มีหอดคนหมาพุ่นโอ้ย
น้ำมันบ่ค่อยสะอาดวะตา
มันจำปะปีแล้ว
เอาเล็กน้อยเนาะ
แม่นแท้น้ำมันเติมซื้อใส่ถังมาเติมจังซี่นะ มันจักหยังอยู่ในถังตาเฮาแหน่เฮาตาเฮาก็บ่ฮู้นะ
หลังเลย
นี่ครับ เต็มเลยครับ
อ้ายช้างด้วยกัน
อยู่ในรถเกียร์เฮามีแมงเม่าพุ่นตัว
อยู่ในถังมันน่ะนะตา
เข้าไปในกอกมันติล่ะ ตันอยู่ในหูกอก มันผ่านกอกบ่ได้นะ สตาร์ทเดินบ้ามันสตาร์ทได้อยู่พอแต่เอาสิเฮ็ดงานแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ติล่ะ
พอแต่มันเร่งเครื่องนะตามันอัดไปเลย
แม่น เฮ็ดงานแล้วมันเฮ็ดบ่ได้น้ำมันไปบ่ทัน นี่ครับเดี๋ยวทำการล้างครับประกอบสตาร์ทเครื่องฟังเสียงได้นี่แหละครับนี่ติดเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้อายช้าง
อาจารย์ใหญ่มากเหรอ <laughs>
อายช้างดิ
อาจารย์เบียร์หมดปัญญาอาจารย์ใหญ่มาแทนครับ
อายเด้บาดนี้
ติดแล้วครับติดแล้ว โอเคอะไรบ้างเนี่ย แลนเด้อเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อย
ผมที่ช่างต้า
ลองครับลองลองลอง ผ่านบ่สร้างเบี้ยผ่านบ่ ว่าจวดขนาด <laughs> จวดแน่งจวดแน่ง
แล้ว
ผ่านบ่ ผ่านบ่ เรียบร้อย เรียบร้อยส่งงานได้สร้างเบียร์ไส้ปลาขอตันครับ <laughs>